สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเช่นเคยนะครับ
จะชิมดูว่า ไหนช้อน
ตอนนี้เจ๊หนึ่งก็ยำแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับ ให้เจ๊หนึ่งนับก่อน <laughs> ตักต้องนับเลยทีเดียว
ยกร้านยกร้าน ยกร้านกันเลยทีเดียว ยกร้านปลาร้านะคะ
สวัสดีคนดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยยกร้านนะครับ12อย่าง
13แต่วันนี้มีแค่12แต่เราก็จะชดไปให้นะคะ ชดให้ครบ
คนดูตากล้องพูดผิดไหมครับ12อย่าง ให้คนดูตัดสินเอาแล้วกัน
ไม่ถูกผิดเพราะจริงๆยกร้านมัน13อย่าง
<laughs> แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่
12แต่ก็ใส่13อยู่ดีอะ งงไหมไม่งงหรอก
ดูดิ พี่จ๋าดูดิจะเอาชนะให้ได้เลย
เดี๋ยวจะส่งมาให้ดู TikTok เสียงเมียยังไงก็แพ้
เสียงเมียแพ้เหรอ
ปิด สามทุ่มครึ่ง ค่ะ
แต่เพราะวันศุกร์เสาร์เท่านั้นนะเจ๊หนึ่งอ่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ พูดว่า
ดีเมื่อกี้ที่ถามมาบอกว่าเอาขนมมาฝากแล้วลืมไปอยู่ที่โรงแรมแล้วผมกลับมาใหม่
อ๋อได้ค่ะได้อุ๊ยขอบคุณมาก
<laughs>
ผมกลับไปเอาก่อน
<laughs> มีคนฝากมาให้ใช่ไหม
ผมไม่ตั้งใจเอามาฝาก
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เมนูอะไรเอ่ยสั่งไว้คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ อย่าบอกคิวนี้เหรอ คิวทองเนี่ยนะ
คิวที่เราเถียงอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเบิ้ลหมึกไข่ไปให้แทนกั้งนะคะ ให้เลือกดีกว่าไข่ปูไข่ปลาหมึกไข่แซลมอน ให้เบิ้ลเพราะเอาหมึกไข่ ก็ยังหมึกไข่อยู่ดีนะ
เอามาตรงนี้ของผมนี่ก็ได้ มาเปิดด้วยยกร้าน ตกลง12หรือ13
13
13ก็13
เดี๋ยวคนดูสับสน แต่ของวันนี้นะคะมันไม่ครบค่ะมีแค่12อย่าง
อ้าว
แต่เราก็พยายามใส่ให้ครบคือก็13อย่าง แต่ยกร้านจริงๆมันมี13อย่างไหมอ่ะ เถียงเยอะเดี๋ยวมีดฟันเลย <laughs> ไม่ยุ่ง
ยกร้านใช่ไหม
<laughs> จ๋าบอกว่างานนี้จะไม่ยุ่ง
คุณไม่ถูกเลยไม่รู้จะว่า12หรือ13 13ก็13นะ อันนี้ใส่ผลไม้รวมด้วยป่ะเจ๊หนึ่ง
ยกร้านคือใส่ให้ทุกอย่างเลย ถ้าระบุมาก็จะใส่ตามที่ระบุนะคะ
เดี๋ยวถ้าไม่ระบุ
จะใส่ทุกอย่างเลยที่มีทั้งร้านน่ะ ยกเว้นกระท้อนค่ะ
<laughs>
<laughs> มันแพง นอกจากลูกค้าบวกเพิ่มนะคะเราก็จะใส่ให้กระท้อน ยินดีจ่ายตังค์เราก็ยินดีใส่เพิ่ม วงเล็บนะคะฟังให้ดี
อันนี้ลูกค้า เอาของมาฝากไว้นะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณด้วยนะครับพี่ขอบคุณครับ
จ้า ไม่ใช่ลูกปืนใช่ไหมคะ <laughs> แล้วไป
ไม่เอาใช่ไหม
ขายแพงนัก <laughs> ไม่ใช่ลูกปืนใช่ไหมคะรู้สึกดี ถ้าลูกปืนแม่ค้าจะเก็บของเก็บหนีก่อน เรียบร้อยมันได้ หน้าตามันผ่านนะ
ตูม
จ้า
วันนี้รู้สึกว่ายกร้านออกประมาณ 3-4 ชุดแล้วเจ๊หนึ่ง
จ้า กั้งไม่มีนะคะ จ้าไม่มีกั้งจ้ะมีแต่กระเทยนะคะวันนี้ ใช่ อะไรนะ <laughs> โอ้ไข่แน่นมาก นี่จุกเลย ไข่จริงไม่ตกตานะคะ
อันนี้เบิ้ล
เบิ้ลหมึกไข่แทนกั้งให้ค่ะ
ไข่
แต่วัตถุดิบเราไม่ครบไงเราก็ต้องเบิ้ลแทนให้ครบ13อย่าง
นี่ต้องขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
สำหรับของฝากนะคะวงเล็บไม่ใช่ลูกปืนค่ะขนมค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้หยอกนะหยอก นะอาจจะได้ก่อนค่ะ ถ้ามืดเดี๋ยวไปเสิร์ฟถึงบ้าน จ้า
ขึ้นมาถ่ายได้นะคะพี่
จุกๆไปเลย ขาดแซลมอนอีกหนึ่งอย่างนะจ๊ะ สั่งยกร้านยังไม่ว่านะคะมีเมนูเพิ่มอีกหนึ่งเมนูนะคะกับไข่แมงดาไข่ปูนะคะ
โอ้โห
อีกหนึ่งเมนูจ้า
ถ่ายหน้ากล้องหน่อยถ่ายโชว์กล้องหน่อยหันกล้องหน่อย
ครับ
จ้า
ร้านนี้ของผมคนเดียว
จริงเหรอ
<laughs> พี่คนเดียว
ดูน่ากลัวนะเราเนี่ย <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ
ลูกค้าบอกกินคนเดียวนะครับ โอ้โห
ต่อด้วยไข่ปูไข่แมงดาปลาร้าข้าวโพดมะม่วงอันนี้
ต่อไปก็เลยจ้ะ
เปิดจ้า4 โมงนะคะใช่จ้า ถ้า4 โมงเช้าต้องรอก่อนนะ
วันนี้คนเยอะไม่ไหว
ไว้โอกาสหน้าครับ หรือวันธรรมดาก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้มันหยุดคนจะเยอะนิดนึงนะครับ
นี่เป็นโพสต์ม่วง
สำหรับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับและไม่สะดวกที่จะมานะครับก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เลยนะครับทักไปในเพจก็ได้นะครับหรือว่าเบอร์
ทั้งหมดพัน
LINE นะครับ
098490
0984909578 นะครับ
โอเคค่ะ
หรือสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับวันที่16
บางทีนะคะ
17 18เดือนนี้นะครับมิถุนายนนะครับเจอกันที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับชั้น1นะครับ เจอกันได้นะครับแค่3วันเท่านั้นนะจ๊ะ16 17 18จ้า
ต้องฝากสำหรับ FC บางท่านนะคะที่สั่งมาในเพจหรือในไลน์นะคะเจ๊หนึ่งอาจจะช้านะคะเราไม่มีแอดมินนะคะเจ๊หนึ่งตอบเองนะคะก็จะช้านิดนึงถ้าสะดวกเราก็จะตอบกลับเลยนะคะ
พอดีว่าทักมาตอนช่วงเจ๊หนึ่งทำยำเสร็จเงี้ยเจ๊หนึ่งก็ขายยำเสร็จก็จะไปตอบให้นะครับบางทีจะช้าหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ เจ๊หนึ่งดูแลคนเดียวค่ะไลน์ค่ะไม่มีใครดูแลนะคะ จะเรียบร้อยค่ะ
จ้า
ไข่หมูยอ
เดี๋ยวเรามาดูเมนูแปลกๆนะครับ ไม่ค่อยมีใครสั่งนะ กับเมนูยำแซ่บนะครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะเมยำแซ่บ5ไข่
เอ๊ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เคยทำไหม
ก็มีบ้างนะ3ไข่มั่ง2ไข่มั่ง4ไข่มั่งแต่5ไข่ยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยนะ
แล้วก็มีบวกหมูยอเพิ่มด้วยนะคะ
ตอนนี้ทำที่16ครับพี่ ทำคิวที่16อยู่
ลูกค้าคิวที่เท่าไหร่คะ20 บาท
<laughs>
นั่งข้างหลังหรือจะไปเดินเล่นก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูทำโทรตาม ไม่ต้องกลัวพอถึงคิวปุ๊บโทรเลยนั่งเล่นชิวๆไปก่อนก็ได้
วันนี้จะช้านิดนึงนะครับโทษทีนะครับช้านิดนึงวันนี้
เพราะบางบินนี้มันหลายเมนูนิดนึงเลยช้าค่ะ ขนาดเริ่มไวนะวันนี้นะ
เปิดก่อนนะเนี่ยนะ ห้าไข่หมูยอ
เติมน้ำยำ
ทำไปทำมา น้ำยำน้อย
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันไม่ถึงเครื่อง ใช่สีมันได้
สโลว์หน่อยดิ
อันนี้1ไข่กับหมูยอเลยนะคะต่อด้วยไข่ที่2ไข่แดงเค็มค่ะ
ยกเลยเจ๊หนึ่ง
ไข่ที่2นะคะไข่แมงดาจ้ะ ไข่ที่3 อันนี้4ไข่แล้วเนาะ1 2 3 4นับเองลืมเองไข่ที่5ค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะกับ5ไข่หมูยอนะคะยำแซ่บจ้ะ
ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะน้อยมากจ้า เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้าของหนูเหรอ
เปล่าค่ะลูกค้า17
อ๋อ จะเป็นผักรวม
กุ้งสุกแซลมอนนะครับ
แต่ไม่พริกเลยนะคะน่าจะเป็นยำของเด็ก
สามารถยำค่ะ
วันนี้เด็ก
เด็ก FC เยอะนะจ๊ะ
ยำน้ำใสนะครับ ก็คือถ้าไม่ใส่พริกนี่ถ้าไม่มีปลาร้านี่คือจบเลยนะ
ใช่ค่ะสีไม่นัว <laughs> เหมือนแบบน้ำยำธรรมดา
จะใส่นะ
ก็อยากกินยำอ่ะนะแต่ไม่อยากเผ็ด
มีขมมากนะ
สีสวยได้ตรงแซลมอนกับกุ้งเนี่ยนะคะ เรียบร้อยค่ะกับ กุ้งสุกแซลมอนนะคะ
ต่อไปจ้า
ผักรวมจ้า
ต่อกันไปเลยนะครับ
กับเมนูหอยแครงไข่แดงปลาร้าไข่ปลาค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าผักรวมค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหอยแครงไข่ปลาไข่แดงนะคะผักรวมค่ะปลาร้านะคะเรียบร้อยจ้า
ยาวมันไปเลยจ้า
จ้าเมนูต่อไปนะคะกับเมนูหอยแครงนะคะไข่ปลาไข่แดงเค็มค่ะ
ตอนนี้
ไหลบัวข้าวโพดปลาร้าเผ็ดรสจัดนะคะ
อีกไม่นานค่ะลูกค้าอีก6 คิว6 คิวค่ะ ลูกค้ามาเลยก็ได้ค่ะ ไม่ถึงค่ะลูกค้ามาเลยก็ได้ค่ะ เพราะตอนพอพักหลังๆก็เริ่มจะหนึ่งเมนูต่อหนึ่งเมนูแล้ว มาได้มาได้เลยค่ะ ของลูกค้า300
ก็จะเป็นข้าวโพดไหลบัวนะคะ มีหอยแครงไข่แดงไข่ปลานะคะ
เรียบร้อยนะเจ๊หนึ่งนะ
เรียบร้อยค่ะ กับ ลอกเลียนแบบเขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลูกค้าสั่งเหมือนเมนูเมื่อกี้เลยหอยแครงไข่ปลาแล้วก็ไข่แดงจ้ะ จ้าคือ
เมนูต่อไปนะครับกับ
กับเมนู3ไข่ปูม้าแซลมอนจ้ะ อันนี้ไม่ล้านะคะ
วันนี้ต้องบอกว่ากล่องไซส์ 4,000 เนี่ย ใช้เยอะมาก
ออกเยอะมากกว่านี้
วันนี้ก็มี cancel ไป1คิวแล้วนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ คุณแม่บอกรอไม่ไหวแล้วคุณแม่รีบ จ๋าจ๋าปิวแล้วฝาเร็ว
เดี๋ยวตอนถ่ายให้เขาถ่ายเด้อ ให้ลูกค้าถ่ายด้วย
สั่งไข่บวกแซลมอนนะคะ จะเรียบร้อยค่ะกับเมนู3ไข่ปูม้าแซลมอนค่ะ
เยอะมาก กินคนเดียว
ใช่สู้ตาย ถ้าไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไม่เซ็งลูก มี750
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับกับเมนูยกร้านนะครับ
อันนี้1,050 บาทค่ะ
ยกร้าน 1,500 นะครับ ทั้งหมด 13 อย่าง
ใช่ค่ะแต่วันนี้มันเหลือ12อย่างแต่เรา
12 อย่าง
ใช่เราก็จะชดอย่างอื่นไปให้แทนค่ะ
ก็ทั้งร้านเหมือนกันนะใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนั้นยกร้านอันนี้ อันนี้ 750แล้วก็
กุ้ง เขียนเอาเขียนไปให้เขาใช่ไหม
รวมทั้งหมด2,500
หอยแครงนะครับ แล้วก็จะเป็นกุ้งสุกนะครับต่อไป ใส่รวมหมดเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเราจะใส่ลูกค้าหมดเลย
ฝากเข้าไปกดติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับแล้วก็ YouTube เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ TikTok จ้าชื่อนี้เลยเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
แต่ถ้าตัวเองจะ
ได้ครับวันธรรมดานะ ไม่ได้ไป on tour นะได้จ้ะ
ครั้งถัดไปขายน้ำด้วย
แต่ว่าต้องโทรมาบอกก่อน โทรมาคุยกับเจ๊หนึ่งก็ได้ครับไลน์ก็ได้
ทักไลน์มาแล้ว
จ้ะ
แต่ว่า คนอื่นแบบอยากมาช่วงครึ่งวันเลย
ใช่นะแต่ว่าร้านจะเปิด4 โมงดีนะ
ใช่พี่หนึ่งก็เปิดรับ4 โมงหน้าร้านอย่างเดียวไม่ทำในบ้านไง
ใช่ ก็คือถ้าอย่างนั้นก็ต้องคุยกับเจ๊หนึ่งว่าให้เจ๊หนึ่งทำ ช่วงกลางคืนแล้วแพ็คน้ำแข็งได้
ไม่ไม่มี มันก็คือต้องทำต่างหากอันนั้นก็เหมือนว่าเรามารับของอะแต่พี่หนึ่งต้องทำกลางคืนไว้
อ่า
แล้วหนูก็มารับเช้าเนี่ยได้แต่คือต้องมาสั่งเหมือนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ อ่า ได้
โอนตังอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวเจ๊พี่หนึ่งจัดการให้
โอเค ก็เหมือนกับลูกค้า
แต่เอาเป็นวันที่หนึ่งจะทำก็คืออาทิตย์กลางคืนอาทิตย์ กลางคืนพุธกลางคืนพฤหัสก็คือมารับวันถัดไปอ่ะวันศุกร์เนี้ยค่ะเช้าอะไรเงี้ย
ทำไว้ให้ตอนกลางคืน18จ้ะ
คือโทรมาคุยกับเจ๊ก่อนก็ได้ค่อยว่ากัน
ก็เหมือนลูกค้าเขาหาแบบ หาอะไรนะเขาเรียกอะไรเมนูอะไรนะลูกค้าให้เรานะ เขาเคยมาหิ้วแล้ว แต่ลูกค้าเขากลัวหน้าร้านรอนานเขาเกรงใจไง
ใช่เขาเคยมารอนาน
อืม
อยู่ปานใช่ไหมหนูอยู่ปานเหรอปานบุรีป่ะ
โอ้จำแม่น ถ้าบอกหิ้วนี่รู้เลยใช่ไหม
ก็มีอยู่คนเดียวนี่แหละ ขาดหอยมั่งขาดนู่นนี่มั่งรีบไงตอนนั้นพี่เต้อยู่ มันหลายอย่างอะเนาะพอรีบแล้วมันหลงหมดอะแต่ถ้าเราสั่งพี่หนึ่งไว้ล่วงหน้ามันก็จะได้
ลูกค้าเขาบอกอีกทีนะอันขาดอันนั้นขาด
แต่บางทีไม่ได้ขาดเรามันอยู่ในถุงน้ำยำก็มีใช่ไหมบางทีอะ แต่ก็เงียบหายไปเลยบางคนก็เงียบไปเลยพอเจอแล้วก็เงียบเลยไม่ทักบอกเราเลย แต่อันนี้พี่หนึ่งจะเบิ้ลไข่ปูไปให้แทนกั้งนะคะ จ้า
ทักมาก่อนตัวเองทักมาก่อนเพราะพรุ่งนี้ทำแล้วพรุ่งนี้เริ่มทำที่ร้านนะ
หนูเตรียมลังโฟมมาเลยแล้วเดี๋ยวพี่หนึ่งก็มาถึงหนูก็มาแพ็คถ่ายที่บ้านพี่หนึ่งก็ได้ เพราะวันจันทร์พี่หนึ่งหยุดอยู่บ้านอยู่แล้วไงตอนเช้าหนูก็นัด ที่บ้านเจ๊แหละอยู่ตรงแยกไอ้นี่ไงลูก โรงแรมสามอ่าวอ่ะ
อยู่แถวนี้แหละใกล้ๆ
ไม่ไกลหรอก หนูวิ่งเส้นตรงลงเจ๊ไปเลยตรงไปเลยที่จะลงใต้แต่ถึงก่อนโฮมโปรอ่ะ
<laughs> ตรงข้ามกับโฮมโปรครับ ตรงข้าม
อยู่แยกไฟแดง
เขาน่าจะมีพิธีกันหรือเปล่า
วันนี้มีพิธีไอ้นี่ค่ะอวยพรอ่ะหน้าศาลหลักเมืองมีตั้งแต่เช้าแล้วเมื่อเช้า
ตัวเองต้องสั่งตั้งแต่สั่ง
ต้องมาสั่งก่อนล่วงหน้าก่อนคุยกับเจ๊ไว้ล่วงหน้าสัก
ต้องทำก่อน
หลายๆวันเงี้ยค่ะ ได้
ก็คือเราจะทำตามรอบจัดส่งต่างจังหวัดพร้อม
ใช่มันจะมีรอบของพี่หนึ่งไงหนูทักมาก่อน
ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำ
เพราะว่าถ้าเยอะอย่างเงี้ยพี่หนึ่งจะรับแค่ของหนูคนเดียวไงก็จะไม่รับนอกสถานที่ก็คือคุยกันไปเลยเป็นคิวของเราไปเลยอะไรเงี้ย
เพราะวันหนึ่งเราทำไม่กี่เมนูนะเจ๊หนึ่ง
เดี๋ยวมาคุย
เรียบร้อย
limit รอบกันดีกว่าว่าเราได้กี่ถุงอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่หนึ่งใช่
ครับ ครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ะแล้วเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
จ้า